โดมกันแก้มและตั้มนะครับ
ครับผม
ครับผม
ตั้มกันแก้มโดม
ถูกต้องแล้วครับ
ครับ พี่จะทวน
เราลองสลับที่ไหมเราสลับที่ไหม
อ่าสลับ
ไม่ปกติเนี่ยเวลาไปเนี่ยจะต้องยืน step นี้เลยปะ
ตำแหน่งนี้
step นี้เลยครับ
อ๋อตำแหน่งนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เป็นมุมหน้าที่พี่แก้มเขาจะ
หน้าได้มุมนี้ครับ
ได้องศากับ
ได้องศากันนะ
กับได้
เป็นการ balance ที่ดีค่ะของเวที
ใช่ครับ
โดมกันแก้มตั้มนะฮะ
ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะบางทีเวลาไฟเขาส่องตรงกลางเนี่ยมันจะได้คู่ตรงกลางพอดี
อ๋อ
พอดีว่า ใช้
ครับ
นะ
ไฟเยอะนั่นเองค่ะ
อ๋อ
ครับ
แหมทำไมมันไม่มีแบบโดมตั้มกันโน่นนี่แล้วแมปวะ
โอ้อย่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยให้น้องๆเขาดีกว่าครับพ่อ
ครับ ครับผม
ไม่ทันไม่ทัน
ครับผม
ไม่ทันนะไม่ทัน
แล้ว
ครับ
นะ วันนี้ได้ร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์กันด้วย เป็น
ใช่ครับ
สามหนุ่ม แล้วก็
ครับ
ใช่ได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้นะครับ
หนึ่งสาวด้วย
ครับ
ผมก็ผมเชื่อว่าเป็นเพลงที่เหมาะสมมากๆกับกับสถานการณ์ตอนนี้ของคนไทยทุกคนนะ
ช่วงเวลานี้
นะ
ครับ
ครับ
พวกเราก็
ที่ทุกคนยังคงต้องการกำลังใจ
ถูกต้องครับ
นะครับผมที่เราสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับไปเมื่อวันที่ 13 นะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
ครับผมก็ถือว่าเอ่อสิ่งต่างๆที่พระองค์ท่านได้ทรงเอ่อทำให้ประสงค์นิกรชาวไทยเนี่ยเราก็จะยิ้มแล้วก็ดำเนินตามรอยท่านต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้อยากให้ทุกคนช่วยฝากอะไรถึงเอ่อแฟนๆวันนี้โอ้โหมารอกัน วันนี้ใครมารอสีโพธิ์ดำกันบ้างครับ ใครมารอชมกันบ้างครับ
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับผม
เยอะแยะจริงๆเลยขอบคุณมากแถวหน้าทั้งนั้นเลยนะฮะ
น่ารักมากขอบคุณมากครับ
ringside กันทั้งนั้นเลย
ครับก็
นะครับ
ฝากผลงานก็ได้ครับผม
ครับ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็มีรายการสีโพธิ์ดำการละครนะ on air ทุกวันจันทร์นะฮะสองเออหนึ่งทุ่มสี่สิบห้า
ครับผม
ทางช่องวัน 31 นะครับผมแล้วก็
ช่องวันสามสิบเอ็ดครับใช่ครับ
ช่องวันค่ะ
จะมีคอนเสิร์ตครับผมที่เรา
ค่ะ
ทำการย้ายวันมา
เลื่อนมา
เลื่อน
นะครับ
ครับ
การแสดงไปนะคะเป็นวันที่
ใช่ครับผม
25-26 กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
กุมภา ครับผม
ที่ไหนครับ
ครับ
อ๋อ
ตั้มครับ
อ่าที่เมืองไทย GMM Live House ชั้น8ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
ครับผมคอน
ครับผมงานนี้ชื่องานว่า
อ่า
คอนเสิร์ตสี่โพดำตอน Black Magic มนต์
มนต์ดำปิดปี
มนต์ดำปิ๊ดปีครับผม
ใช่ครับ
โอ้ทำไมชื่อสั้นๆนะฮะ
เป๊ะเนาะข้างล่างเนาะ
เป๊ะมากครับ
ชื่อน่ารักอ่ะ
ปิดปีเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผม ก็
อ่ะยังไง
อีกอย่างหนึ่งก็คงต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่มาในวันนี้ก็
ครับ
ถือเป็นงานที่เพลงเนี่ยเป็นภาษาสากลอยู่แล้วทุกคนได้
ครับ
อืม
เข้าใจได้เพลิดเพลิน แล้วก็ได้มีความสุขไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่พวกเราเองก็มีความสุข
ครับ
คนดูมีความสุขพวกเราก็มีความสุขเช่นกันครับขอบคุณมากๆครับผม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งสี่โพธิ์ดำครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
โอ้โห สวยงามวันนี้หลากหลาย
สุดยอด
เขาเป็นรุ่นน้อง
หลากหลายกรุ๊ปจริง ๆ
แบบเป็นรุ่นลูกซึ่งแบบแต่ละคนเขามีความสามารถเฉพาะตัวนะฮะแต่
ทุกท่านครับผม ในโอกาสนี้นะครับ ผมในฐานะบูธ director ของที่นะครับตัวแทนและเป็นบูธของผมนะครับที่ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอบพระคุณทททนะครับขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่นะครับที่ร่วมจิตร่วมใจมาอยู่ในงาน
ขออนุญาตนะครับ
เอาละครับผมนี่ครับ
พอครับพอครับ
และถูกที
ระวังระวังระวัง
คนเดียวได้นะครับ
รถเต็มเนี่ย
คือ
ครับครับ
พี่แกมีของมีของเปล่าพี่แกเราอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนู้นแล้วเราอะไรฝั่งนี้
ขอบคุณครับ